เรามาทำโพลกันก่อน คุณจะได้เห็นชัดนะครับ มันจะเชื่อมโยงกันนะ กับเรื่องของ สัมมาทิฏฐินะ คำถามของโพลเนี่ยง่ายๆนะครับ คือว่า หลังจากเจริญสติปัฏฐานสี่มาหลายเดือนเนี่ยตอนนี้คุณรู้สึกนะมีให้เลือกสามช้อยนะครับคือเชื่อมั่นว่าชีวิตนี้สามารถเห็นกายใจทะลุขาดได้ นะคือพูดง่ายๆเห็นว่ามันไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนของคุณ นะ มีความเชื่อมั่นขึ้นมาแล้ว ช้อยที่สองคือก้ำกึ่ง ไม่แน่ใจว่าจะบรรลุมรรคผลได้ไหม คือคือพอยต์ในใจของคุณเนี่ยไม่ได้อยู่ที่เรื่องกายใจ แต่ไป ฝากอยู่กับไอ้คำคำหนึ่ง คำว่าบรรลุมรรคผลนี่แหละ นะ มันมีแต่ความลังเลสงสัยหรือมีความรู้สึกอยู่ในใจว่าเออนะชาตินี้ฉันจะมีสิทธิ์บรรลุมรรคผลได้ไหม นะ อันนี้คือ ถ้าหากว่า มันอยู่ในใจข้อไหนเนี่ยก็ตอบข้อนั้นนะครับคือพอเราได้ผลโพลออกมาเนี่ยเราจะคุยกันเรื่องนี้เชื่อมโยงกับ เรื่องมรรคมีองค์แปดได้นะ แล้วก็ช้อยที่สามข้อสุดท้ายก็คือว่าไม่เชื่อไม่เชื่อเลยว่าตัวเองเนี่ยจะถึงมรรคผลในชีวิตนี้มันแตกต่างจากข้อสองนิดเดียวนะข้อสองเนี่ยยังก้ำกึ่งเหมือนบางทีมีความหวัง รำไรแต่ข้อสุดท้ายเนี่ยคือไม่เชื่อเลย ไม่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยจะมีสิทธิ์กับใครเขาได้ถึงแม้ว่าจะได้มาปฏิบัติธรรมร่วมกันในไลฟ์นี้แล้วก็ตามนะ อันนี้ก็ขอให้ตอบตามจริงนะครับตอบตามความรู้สึกเลยเพราะเราจะได้ นี่นะวิธีโพลนะครับคลิกสามขีดนะ เดี๋ยวเราจะได้คุยกันต่อนะหลังจากที่ผลโพลออกมานะครับ ระหว่างนี้ ผมมี คลิปสั้นๆจะให้คุณดูแล้วน่าจะเกิดประโยชน์กับหลายๆท่านที่ต้องการจะเช็คสภาพของตัวเองนะเนี่ยเราคุยกันเรื่อง รู้กายใจโดยความเป็น สภาวธรรม นะ นี่ขึ้นต้นมาเนี่ยทำจิตให้ผ่องใสไร้นิวรณ์เนี่ยหลายคนก็มักจะถามกันมาวนๆนะครับว่าจะรู้ได้ยังไงว่าณขณะหนึ่งหนึ่งเรามีความพร้อมจะเห็นกายใจโดยความเป็นรูปนามแล้วพูดง่ายๆจะยกระดับจากสมถะขึ้นมาเป็นวิปัสสนาได้ด้วยความมั่นใจแบบไหนนะเอาง่ายๆนะเช็คเช็คแบบที่เอ่อเป็นอุบายลัดๆนะครับ อันนี้ผม ทำขึ้นมานะ ให้คุณไป ยืน อยู่ หน้าผนัง นะผนังเรียบๆเนี่ย แล้วเอามือเกาะ นะถ้าเอามือเกาะอยู่เฉยๆเนี่ยคุณจะโทษ ถ้าเอามือเกาะอยู่เฉยๆคุณจะไม่รู้สึกอะไรนะ ขออภัย ถ้าเอามือเกาะอยู่เฉยๆคุณก็จะรู้สึกว่ามีตัวของคุณยืนเกาะผนังอยู่แล้วไม่ไม่ได้รู้สึกอะไรมากไปกว่านั้นนะครับแต่ถ้าหากว่า คุณลองสังเกต พอคุณ ยืนเกาะผนังเนี่ยนะ แล้ว พอคุณยืนเกาะผนังนะ ถ้าหากว่าคุณกำลังฟุ้งซ่านอยู่ นะมันจะมีความรู้สึกเหมือนกับช่องว่างระหว่างคุณกับผนังนะเต็มไปด้วยหมอกควันคละคลุ้งแล้วก็สังเกตลมหายใจได้ยาก อันนี้ในแง่ที่กำลังฟุ้งซ่านอยู่นะแต่ถ้าหากว่าจิตใจของคุณกำลังปลอดโปร่งแล้วก็แจ่มใสอยู่นะ มันจะมีความรู้สึกขึ้นมาอีกแบบหนึ่งเหมือนมีช่องว่างระหว่างคุณกับผนังเนี่ยที่รู้สึกเลยคือหลับตาเนี่ยนะแล้วทอดตามองผนังตรงๆเนี่ยมันจะเห็นเหมือนช่องว่างระหว่างตัวคุณกับผนังนะมีความมีความชัดมีความใสนะแล้วก็ ภาวะทางใจแบบนั้นนี่แหละที่สามารถเห็นลมหายใจได้อย่างชัดเจน นะมีลมหายใจเข้ามีลมหายใจออกอยู่อันนี้เป็นเทคนิคเป็นอุบายง่ายๆที่จะเช็คนะว่าจิตของคุณเนี่ยมีความพร้อมที่จะรู้ลมหายใจได้แค่ไหนก่อนนั่งนั่งดูลมหายใจก่อนนั่งทำอานาปานสติเนี่ยคราวต่อไปลองอย่างนี้ดูก็ได้ถ้าหากว่ายืนเกาะผนังนะครับแล้วมีความรู้สึกคือหลับตาแล้วก็ทอดตามองตรงๆเนี่ยมีความรู้สึกเหมือนกับว่าไม่มีม่านหมอกระหว่างตัวคุณกับผนังนะมีแต่อะไรที่มันว่างๆโปร่งๆอยู่นั่นแหละตอนนั้นนะจิตของคุณมีความพร้อมที่จะเริ่มต้นรู้ลมหายใจได้อย่างแจ่มชัดแต่ถ้าหากว่ามันมีหมอกควันอยู่นะตรงตรงนั้นเนี่ยแปลว่าคุณต้องออกแรง ถึงจะ รู้สึกถึงลมหายใจได้ซึ่งถ้าหากว่าจูนดีๆนะ ให้มันมีความรู้สึกโปร่งมีความรู้สึกถึงช่องว่างได้ซะก่อนแล้วค่อยไปนั่ง ทำอานาปานสติคุณจะพบว่า จุดเริ่มต้นเนี่ยมันมีความชัดเจนมีความแจ่มใสมีสตินะแล้วก็รู้สึกถึงลมหายใจได้ง่ายขึ้นนะแล้วมันจะมีผลให้เกิดกำลังใจนะที่จะ รู้ลมหายใจได้ในขั้นต่อไปด้วยนะครับอันนี้ก็ เป็นอุบายเป็นเทคนิคนะฮะ เนี่ย เอาสรุปให้ฟังง่ายๆอีกครั้งนะแค่ไปยืนเกาะผนังเรียบๆนะครับถ้าหากว่า คุณกำลังฟุ้งซ่านก็จะเห็นนะว่าช่องว่างระหว่างคุณกับผนังเนี่ยมันเหมือนกับมีหมอกควันนะมันมีอะไรที่เป็นความคิด ฟุ้งซ่านวกวนนะแล้วก็บดบังทัศนวิสัยไม่ให้เห็นลมหายใจได้ชัดแต่ถ้าหากว่าใจของคุณกำลังใสกำลังมีความโปร่งอยู่นะพอ หลับตาทอดตามองผนังตรงๆมันจะมีความรู้สึกเหมือนกับเกิดช่องว่างระหว่างคุณกับผนังให้เห็นนะใสๆนะครับแล้วถ้าหากว่าตอนแรกยังเหมือนกับทึบๆยังมีลมยังลมหายใจยังไม่ชัดเนี่ยพอดูดูไปสักพักหนึ่งแล้วรู้สึกถึงช่องว่างระหว่างคุณกับผนังได้อย่างโปร่งใสอันนั้นแหละจิตของคุณถูกปรับแล้วให้มีความพร้อมรู้ลมหายใจนะครับ อ่ะเรามาดูโพลแล้วก็เดี๋ยวพูดถึงกัน เกี่ยวกับ ความพร้อมรู้ธรรมหรือว่ากายใจโดยความเป็น อนัตตาเนี่ยหรือว่าเป็นรูปนามเนี่ยนะ พอออกมาบอกว่า หลายเดือนที่ผ่านมานะ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ครึ่งหนึ่งของพวกเรานะครับเกือบครึ่งหนึ่งของพวกเราเนี่ยบอกว่าเชื่อมั่นว่าชาตินี้มีสิทธิ์ที่จะเห็นกายใจทะลุขาดได้ นะ ผมใช้คำนี้เพราะอะไรเพราะไม่อยากให้คุณไป ผูกใจไว้กับคำยากๆเช่นมรรคผลหรือว่านิพพานนะแต่ถ้าคนที่ ได้เพียรปฏิบัติจนกระทั่งรู้สึกถึงกายรู้สึกถึงใจนี้ขึ้นมาเนี่ย เวลามอง เป้าหมายมันจะไม่มองเป็นคำพูดลอยๆแต่มองเข้ามาเป็นไอ้วัตถุนะที่ จับต้องได้ปรากฏชัดอยู่กับจิตปรากฏชัดอยู่ในห้วงมโนทวารเนี่ยว่าที่เราดูอยู่เราดูกายนี้ใจนี้ให้เห็นว่าเป็นอะไรถ้าแน่ใจว่าเราดูให้เห็นเป็นอนัตตามันก็เกิดความเชื่อมั่นขึ้นมาว่า เออยิ่งวันสติมันยิ่งดีขึ้นเรื่อยๆแล้วก็เห็นกายเห็นใจชัดขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอยู่แค่เอื้อมเนี่ยอยู่แค่รำไรเนี่ยว่าวันหนึ่งมันก็คงจะเห็นขาดทะลุไปจากกายนี้นะกายใจนี้เหมือนกำแพงขวางนิพพานถ้าหากว่าเห็นทะลุไปได้ก็เจอนิพพานซึ่งก็คือได้บรรลุมรรคผลนั่นเอง อีก สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ อีกประมาณครึ่งหนึ่งก็บอกว่าก้ำกึ่งอยู่ลังเลอยู่ไม่แน่ใจ ยังยังแคลงใจตัวเองอยู่ว่าจะทำได้จริงไหมนะซึ่ง ก็ เท่ากันเป๊ะ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ กับ ผู้ที่ นะเอ่อจริงๆมันเหลื่อมกันนิดหนึ่งสองคนแต่ว่าถือว่า สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะเวลาเขาตีค่าออกมา กาอีกพวกหนึ่งบอกว่าไม่เชื่อ เลยนะว่าตัวเองจะถึงมรรคผลได้ในชาตินี้นะครับอ่ะเรามาดูกัน อันนี้ไม่ใช่ ขอให้ว่าดูเพื่อศึกษานะไม่ใช่เพื่อมาซ้ำเติมหรือว่ามาทำให้รู้สึกเหลิงหลงนะ